Insight Podcast เจาะลึกข่าวสาร สาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ Insight Podcast ตายคาโซเชียล ไผ่ ลิกค์แฉ สสเบี้ยว เหน็บ ได้ยาวิเศษอะไร ถึงเปลี่ยนใจหักหลังธรรมนัส ไผ่ ลิกค์แฉสสเบี้ยว พี่นั่งหลังผม ประชุม 5 ชั่วโมง ยกมือโหวต บอกสุดดีใจ จะไม่รู้เรื่องได้ไง จากกรณีนายสมศักดิ์ พันธ์เกษม สสนครราชสีมา 1 ใน 21 สส ที่พรรคพลังประชารัฐมีมติขับออกได้ยื่นหนังสือถึงพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อขอให้ทบทวนมติพรรคพลังประชารัฐที่ให้สมาชิกออกจากการเป็นสมาชิกพรรคเมื่อวันที่ 19 มกราคม โดยหนังสือดังกล่าวมีทั้งหมด 8 หน้า มีสาระสำคัญที่ระบุว่าข้าพเจ้าไม่เคยทราบและไม่เคยได้ยินมาก่อนว่าร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า สสพะเยาจะเสนอให้มีการปรับโครงสร้างขนานใหญ่ตามที่นายไพบูลย์นิติตะวันรองหัวหน้าพรรคแถลงข้าพเจ้าไม่เคยเรียกร้องไม่มีส่วนเกี่ยวข้องและไม่มีส่วนร่วมใดๆในการเสนอข้อเรียกร้องให้มีการปรับโครงสร้างพรรคของร้อยเอกธรรมนัสกับพวกข้าพเจ้าไม่ทราบว่าเหตุใดจึงมีชื่อข้าพเจ้าเสนอต่อที่ประชุมกรรมการบริหารพรรคและที่ประชุมสสเพื่อพิจารณาว่าข้าพเจ้าและร้อยเอกธรรมนัสและพวกรวม 21 คนเรียกร้องให้มีการปรับโครงสร้างพรรคนายสมศักดิ์ พันธ์เกษม สสนครราชสีมา 1 ใน 21 สสที่พรรคพลังประชารัฐมีมติขับออกระบุล่าสุดนายไผ่ ลิกค์ สสกำแพงเพชรและอดีตรองเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐแสดงความเห็นเรื่องดังกล่าวในเฟซบุ๊กส่วนตัวระบุว่าวันนี้สสเบี้ยวออกมาบอกว่าไม่รู้เรื่องในทุกเรื่องที่เกิดขึ้นในการโดนขับออกจากพรรคพลังประชารัฐผมเกิดความสงสัยขึ้นมากมายว่าพี่มาถึงประมาณบ่าย 4 ถึง 5 โมงพี่มีเวลาถึงเกือบ 3 ทุ่มในขั้นตอนการประชุมมีหลายขั้นตอนมากไม่ว่าจะเรียกมาคุยกันก่อนตามด้วยประชุมกับหัวหน้าพรรคคณะกรรมการบริหารพรรคประชุมกันเองและมาประชุมร่วมกับสมาชิกพรรคทุกขั้นตอนมีการหารืออย่างเผ็ดร้อนในการประชุมทุกขั้นตอนพี่นั่งอยู่หลังผมพี่กลับบอกพี่ไม่รู้เรื่องด้วยไม่รู้เรื่องมาก่อนและที่สำคัญตอนยกมือขอมติจากสมาชิกพรรคพี่ยกมือด้วยแต่พอผ่านไป2 วันคนไม่รู้เรื่องกลายเป็นคนเก่งขึ้นมาร่างจดหมายยาวเหยียดหลักการครบทุกอย่างความจำดีจำทุกอย่างทุกขั้นตอนได้หมดที่พี่จำได้อาจไม่ใช่ที่พี่จำได้ แต่อาจเพราะพี่ไปพบใครมาหรือเปล่าครับ สุดท้ายผมสงสารประชาชนมาก ที่มีสสแบบนี้ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ขนาดนั่งประชุมขนาดนี้ และที่โหวตมารู้เรื่องบ้างไหมครับ นี่ไม่รู้เรื่องขนาดโทรมาบอกว่า ผมดีใจมาก ผมรอมานานแล้วด้วยนะเนี่ย หรือพี่ได้ยาวิเศษอะไรเข้าไปครับ เลยเปลี่ยนพี่ไปขนาดนี้ แล้วสุดท้ายพี่จะไปอยู่พรรคไหน #RIP ครับพี่ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ